สวัสดีครับนะครับ วันนี้จะพามาดูเทคนิคและวิธีการในการเพาะเห็ดในรูปแบบของการแขวนก้อนนะครับ ซึ่งในการเปิดดอกก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วแต่เกษตรกรท่านใดจะสะดวกแบบไหนนะครับ ชั้นวางนะครับ แบบตัว A ตัว V นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบในรูปแบบของ ชั้นวางที่เป็นแบบแนวตรงนะครับ แต่วันนี้จะพามาดูในรูปแบบของการ แขวนนะครับ ซึ่งโรงเรือนในการแขวนนั้นจะมี เทคนิคและก็รูปแบบในการทำยังไงนะครับ มีเทคนิคขั้นตอนในการที่จะแขวนก้อนยังไงนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดที่กำลังอยากจะรู้เทคนิคและวิธีการเหล่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามในคลิปนี้ครับ ครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูวิธีการ วางก้อนสำหรับ ชั้นวางที่เป็นแบบแขวนนะครับ ซึ่ง ลักษณะการแขวนนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ ที่เป็นแป้นนะครับ เป็นแป้นพลาสติกนะครับ เป็นแป้น อย่างเช่นโรงเรียนที่เป็น อี ดับเบิลยู เอ พี นะครับ หรือว่าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนปิดเลยนะครับ อันนั้นเราสามารถควบคุมความชื้นและก็อุณหภูมิ ได้ทั่วถึง เพราะฉะนั้นในส่วนของจำนวนก้อนเราอาจจะใส่ได้มากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียน ธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่โรงเรียนปิด เราก็ใส่สักประมาณ สิบสอง สิบสาม ก้อนนะครับ หรือว่าต่ำกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ มาดูในส่วนของ วัสดุอุปกรณ์ในการแขวนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นเชือกนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดนะครับ ก็คงจะเป็นคานนะครับ คงต้องมี ความแข็งแรงพอสมควรนะครับ ก็จะมีเชือกนะครับ มีส่วนของที่เป็นแป้น ซึ่งเราจะร้อยนะครับ ซึ่งก็จะมีรูให้เราร้อย นะครับ แป้นนี้แล้วแต่เราจะใส่ว่ากี่ชั้นนะครับดูตัวอย่างที่เราแขวนไว้แล้วนะครับ ลักษณะการ การใส่แป้นนะครับเออชั้นล่างนะครับ ก็คือชั้นล่างกับหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ก้อนเรียงขึ้นมานะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใส่ กี่ก้อนนะครับ ประมาณ สามสี่ ก้อน แล้วก็ ใช้แป้นอีกตัวหนึ่งนะครับ รัดลงมานะครับ ลอง เพื่อดึง ดึงให้ สามสี่ ก้อนที่เราวางข้างล่างเนี่ยให้มัน ให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ค่อยวางชั้นต่อไป นะครับ อ่าก็จะปิดด้านบนสุดก็จะเป็น แป้นปิด อีกทีเหมือนกันนะครับ โอเคมาดูวิธีการวางก้อนครับ อ่ามาดูเทคนิคในการวางนะครับการเรียงก้อนนะครับ อ่าให้เราสังเกตนะครับ ให้เราสังเกตนะครับด้านล่างนะครับเวลาเราร้อยเชือกมันจะมีฝั่งที่เป็น อ่าทางขนานนะครับ อ่าสมมติเราจะใส่ก้อนแรกซะก่อนนะครับ เทคนิคก็คือให้เราใส่ก้อนแรกใน อ่า สมมติว่าเราวางไปแล้วนะครับให้ดูด้านท้าย ให้เชือกกับก้อนขนานกันนะครับ ให้เชือกกับก้อนขนานกันเพื่อว่าที่เรานะครับเวลาเราใส่ก้อนเข้าไปแล้วเราจะสามารถปรับ นะครับ ปรับให้ก้อนเอียง เอียงมากเอียงน้อยก็ได้นะครับแต่ถ้าเราใส่ใส่ด้านที่เป็นด้านขวางกับกับเชือกนะครับ เราจะไม่สามารถปรับ ปรับ ให้หน้าหลังได้แต่จะเป็นการปรับทางด้านซ้ายด้านขวานะครับเพราะเชือกมันจะรูดไปตาม ตามรูที่เราร้อยนะครับเพราะนั้นให้เราให้เราวาง ก้อนตาม ตามแนวขนานของเชือกนะครับเราจะสามารถปรับ เอียงหน้าเอียงหลังได้นะครับ ครับในการวางก้อนนะครับเราก็จะเน้น ในเรื่องของการเอียงนะครับ เอียงมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับสำหรับปากก้อนนะครับให้ด้านหลังสูงกว่าเล็กน้อย นะครับเป็นลักษณะการวางที่คล้ายๆกับ การวางในชั้นวางที่เป็นแบบตัว A ตัว V นะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการขังของน้ำเวลาเราลดน้ำลงไปนะครับ ให้ ให้ปากก้อนต่ำกว่าด้านท้ายนิดหน่อยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ พอเราใส่ พอเราตั้ง ความเอียงของก้อนแรกได้นะครับแล้วก็จะใส่ก้อนที่สองนะครับ แล้วก็ประคองไปด้วยใส่ก้อนที่สามตามมานะครับ แล้วก้อนที่สี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ดึงแป้นที่เราร้อยไว้แล้วนะครับ ลงมา ลงมาแล้วก็จัด จัดให้เข้าที่ที่หนึ่ง ลงมาเพื่อเพื่อรัดให้ก้อนทั้งสี่ก้อนที่เรา เรียงไว้แล้วนะครับ มีความแน่นนะครับ แล้วเราก็จะใส่ ก้อนในชั้นต่อไปนะครับ อพอเราได้สี่ก้อนเราก็ดึงแป้นลงมานะครับ ดึงแป้นลงมาล็อกแล้วก็ใส่ก้อนในชั้นต่อไป ก้อนในชั้นต่อไปประมาณ สามถึงสี่ ก้อน อ่าแล้วเราก็จะดึงแป้นลงมารัด แบบนี้นะครับ แล้วก็วางชั้นต่อไปแล้วแต่ว่าเราจะใส่กี่ชั้นกี่ก้อนนะครับ เอาตามความสะดวกของเรานะครับว่าเราต้องการกี่ชั้นนะครับ แต่ให้เราคำนึงถึง ความชื้นนะครับของก้อนเห็ดที่จะได้รับเพราะว่าถ้าเราใส่สูงเกินไปนะครับ ก้อนที่อยู่ด้านบนนะครับ อาจจะได้รับความชื้นไม่เพียงพอนะครับ ส่วนก้อนที่อยู่ด้านล่าง ปริมาณการเอาดอกอาจจะดีกว่านะครับ เพราะนั้นต้องคำนึงถึงในส่วนนี้นะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเทคนิควิธีการในการ วางก้อน สลับชั้น วางที่เป็นแบบแขวนนะครับ สำหรับเกษตรกรหรือว่าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ เทคนิควิธีการ ในการวางว่าเป็นลักษณะใดก็สามารถนำความรู้นี้ไปใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ ได้ทาง เพจอมรฟาร์มหรือว่าที่ ช่อง YouTube นะครับที่อมรฟาร์มเช่นกันนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อ จะได้ ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ